มาต่อเลย ส่วนใหญ่จะเป็นแพ็คแบบนี้หมดเลยค่ะพี่งานรองเท้างานหมวกกระเป๋าสานอะไรอย่างเงี้ยนะจะมาแบบไม่อัดก้อนสภาพมันจะยังดีอยู่นะคะ
S
ค่าจัดส่งยี่สิบโลเดี๋ยวส่ง business ได้ค่ะพี่ถ้าภาคกลางเนี่ยยี่สิบโลคูณสี่ประมาณเท่าไหร่คูณ สี่จุดห้า หรือจะมารับเองหน้าร้านก็ได้นะลูกค้า ขออนุญาตสั่ง ไลน์แมนสักครู่
ขออนุญาตสั่งส้มตำ
อ่ะน้ำตกเนื้ออีกหนึ่ง ธรรมดา
ข้าวเหนียวยัง
กดจกข้าวเหนียวเรียบร้อย อันนี้รองเท้าบูทสั้นค่ะมาแล้วลูกค้าอู้ เอาหนึ่งเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วบูทสั้นแต่ว่าจะเป็น feel แบบมีข้อนะแต่เป็นข้อแบบไม่ถึงแบบไม่ยาวเท่าเข่าไม่ถึงครึ่งแข้งนะลูกค้าบูทสั้นแพ็คลังยี่สิบคู่อันนี้ตก อันนี้กระสอบเท่าไหร่
มาอะไรเลย
ราคาเท่ากัน สองพันห้าร้อย บาทเท่าบูทยาวเลยลูกค้าบูทสั้นแบบนี้ให้ดูทีละคู่นี่ค่ะให้ดูเลยอาจจะต้องลูกค้ารองเท้าอาจจะต้องไปขัด นะเพราะมันเป็นงานหนังบูทหนังหมดเลยมีส้นไม่มีส้นว่าไปนะคะยี่สิบคู่มีไซส์เราหรือเปล่าล่าสุดน้องถามนะคะ เพราะว่าลายมันสวยไงเนี่ยอันนี้น่าจะประมาณสามเจ็ด สามแปดแหมโอ้ ยังไม่ได้ปัดฝุ่นนะลูกค้างานแพ็คจากโรงงานมาเลยเป็นคู่ๆแบบนี้วางขายก็คือคู่ละร้อยห้าสิบค่ะพี่งานบูทหนังนะเพราะว่าตอนนี้คนมาเล่นกันเยอะนะคะเฮ้ยอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งเห็นมันปั๊มโลโก้มาตกใจอาจจะเป็นลูกเสือสามัญหรือเปล่าไม่แน่ใจ หยอกเออแม่ไปดูบอลกันเอานะหนูก็มองไม่เห็นบองแบนไม่รู้เรื่องมาเลยลูกมีส้นสูงด้วยค่ะ เพจลูกค้าที่แบบคือถ้าคนที่เขาขายวินเทจจริงแม่ขึ้นคู่ละสองกว่าหมด
ไฮโซอิตาลีเวอร์
นะคะพวกงานงานแปลกๆงานวินเทจอะ
โอ้
หาไม่ได้แล้วลูกค้าราคานี้สวยมาก
ลูกค้า สวยมาก อันนี้มีกี่ลูก
ทำราคาผิดเปล่าก็ไม่รู้
only one อีกแล้ว
อันนี้นะเหมือน
นี่นี่นี่
มาแล้วพี่พลอยมาแล้ว
มาแล้วลูกค้าแป๊บนึงยังอยู่กันไหมคะ
บอกแล้วเลย
ยังอยู่กันไหมลูกค้าพลอยจะบอกราคาแล้วนะราคาบอกไปแล้วนี่ สองพันห้าร้อยรหัสซี
อ่ะราคาเลยจ้า
เอฟ ทอทหารสามสองค่ะพี่ทอทหารสามสองค่ะทอทหารสามสองค่ะพี่เนี่ยส้นอย่างเวอร์ลูกค้าดูส้นดิเนี่ย
ยิ่งเวอร์ยิ่งขายดี
ยิ่งเวอร์ยิ่งขายได้ราคาทอทหารสามสองค่ะพี่ทอทหารสามสองนะลูกเดียวเลย สองพันห้าร้อย บาท
อุ้ยมีคนพิมพ์มาแล้วพี่
สองพัน ห้าร้อยบาทลูกค้า ใครได้พี่พี่มุกพี่มุกได้แล้วเย้รองเท้าสวยมากพี่มุกเนี่ยขายตลาดวัยรุ่นอะแถวเชียงใหม่ ขายแบบว่า วัยรุ่นมหาลัยใส่วินเทจเลิศเลย บูทสั้นประมาณเนี้ยกำลังขายดีลูกค้า
ไปเมืองนอก
จริง เพราะว่าเราก็ใส่ความยาวประมาณนี้แหละ
ใช่แล้ว
ลูกค้าขาฝากด้วยล็อตหน้าเดี๋ยวหามาเพิ่มให้อีก
สวยมากลูกค้า
เดี๋ยวหามาเพิ่มให้อีก อันนี้จะเป็นงานแพ็ค ยี่สิบคู่ งานแพ็คยี่สิบคู่นะ น้ำตาจะไหลกว่าจะได้ พี่มุกมันเหลือ มันเหลือนี่ เหลือรองเท้าอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวน้องแพ็คลงกล่องให้